ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของครูณิชา
งวดวันที่ 3 ธันวาคม 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ เลขชอบมาก 30 เจาะ 31 17 07 และ 10 ชุด 3 ตัว 317 และ 307 ตัวกัน 33 และ 00
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยครูณิชา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ